บ่ใจ้ อันนี้จะได้นี่ ปล่อยกี่วันก่อ เฮาถึงเก็บนี่ ปล่อยเดือนป๋าย แล้วเก็บไปขายต่อ เก็บแล้วไปขายต่อก้าคั่งนี่ โอ้ แต่เนาะ ขายได้ นึกว่าเปิ้นปล่อยค้างเอาละบนปุ้น โอ้ สองต่อเนาะ นี่คั่ง คั่ง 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 อันนี้แกะแล้วกะนี่ แกะแล้วกะเนาะ คั่ง คั่ง ไหนยาแหมงเลยเนาะ
อันนั้นขี้ออกขวางเดียวแล้วอะ
ชนรงค์ นี่ นี่เป็นชันโรงนะครับเนาะ โอ้ นี่ชันโรงเขาวางไว้นะครับเนาะ ที่บ้านสันหงเอี้ยง สองโกน สองกล่อง นี่มาดูกล่องนี่เนาะ นี่นะครับ นี่เป็นชันโรงนะ ฝากไว้บ้านป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะปาไปดูสภาพแวดล้อมนะครับ นี่สภาพแวดล้อมตี้เปิ้นวางนะครับ นี่เป็นชันโรง เหมาะขนาดนะครับ พื้นที่นี่มีความเหมาะสมขนาดเลยนะครับเนาะ เออ พอดอ สำรวจพื้นที่นะครับ แบบนี้สามารถที่จะหาอาหารได้ดีนะครับเนาะ นะครับ ก็ใจ๊พื้นที่บ่ต้องอะหยังเยอะแยะนะครับเนาะ นะครับ ข้างๆ ก็ปลูกกล้วยปลูกไม้ไป แต่ก่อนตอนนี้มันจะวางเป็นโก๋นผึ้งนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะเอาโก๋นผึ้งมาวางตวยนะครับ นี่นะครับ หน่อกล้วยก็ได้ขายนะครับ ชันโรงก็วางได้นะครับเนาะ ชันโรงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตั๋วชันโรงตี้ออกต๋ามธรรมชาตินะครับเนาะ นี่เอาวางขยะนะครับ พื้นที่นะครับ มันบ่ต้องดูแลนะครับเนาะ จุดเด่นของชันโรงคือบ่ต้องดูแล มันก็ทำมาหากิ๋นเองได้ นี่ นะครับ เดี๋ยวเริ่มออกมาละนะครับ นี่ก็วางไว้นะครับเนาะ ในพื้นที่ อันนี้ทดลองสองโกนอยู่นะครับ สองโกนสองฮัง นะครับ มันหากินเองนะครับเนาะ ที่บ้านสันทุ่งเอี้ยงนะครับ ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา นะครับ อันนี้ก็เป็นกองชันโรงนะฮะเนาะ นี่นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นแม่มันนะครับเนี่ย กองชันโรง อันนี้ก็จะฝากไว้กับบ้านป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับ นะครับ ที่จริงอันนี้เป็นโกนผึ้งนะครับ โกนผึ้ง บ่เข้านะครับเนาะ ก็เลยจัดเป็นตี้วางเลยนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะมาดู เอ๊ะ วางตรงใดดี ตักนี่ดีกว่า นี่นะครับ ตักบนนี่เลยดีกว่า นะครับ เนี่ยมันจะได้อยู่ตี้หลบๆ หน่อยนะครับเนาะ อันนี้ก็มาเปิดกันเลยนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่ที่มันให้มันได้อยู่หลบๆ หน่อยนะครับเนาะ ลองเคาะดูก่อนว่ามันออกก่อนนะครับ จะอยู่ไหนนี่เหมือนนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวชันโรงนี่ก็จะหาตี้อยู่เองนะครับเนาะ นี่นะครับ ตองวุ่นๆ เลยนี่นะครับ นะครับ นี่ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักกำคงจะออกล่าหากินนะครับ โอ้ นี่ผึ้งเข้าแล้วนะครับ นี่โกนนี่ก็เข้าแล้วนะครับ โกนผึ้งโพรงนะครับเนาะ ใจ๊เป็นไม้สักนะครับ นี่นะครับ ไม้สักนะครับ บ่เข้าหั้นนะครับเนาะ เนี่ย ตัวนั้นบ่เข้าเตื้อนะครับ อันนี้ทดลองดูว่านักพอ โอ้ เดี๋ยวไว้ติดกันบ่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องย้ายนะครับ ขอย้ายก่อนนะครับ น่าจะขยับ ตอนแรกเรายังบ่เข้านะครับ ที่จริงเข้าอยู่นะครับเนาะ นะครับ นี่เป๋นฮางเก่านะครับ ฮางเก่านี่เป๋นฮางผึ้งนะครับ ก็เลยเอาตั๋วนี้วางไว้บนนี่เลยนะครับเนาะ เข้านะครับ พื้นที่นี่แบบดีมากเลยอะ ด้านข้างเนี่ยนะ ร่มรื่นดี นี่ที่จริงอยากใค่หันตังในเหมือนกั๋นนะเนาะ ใจ๊พื้นที่หื้อเกิดประโยชน์นะครับ ข้างๆ เดี๋ยวขอย้ายดีกว่านะครับเนาะ อยู่ใก้ผึ้งเกินนะครับ เดี๋ยวขอเลือกมุมหน่อยนะครับ ต่างมาตัดนี่ดีกว่า ชันโรงนะครับ วางไว้บนโก๋นผึ้งเลยนะครับ อันนี้เป๋นโก๋นผึ้งนะครับเนาะ ใจ๊เป๋นไม้สักนะครับ ตอนแรกนี่เป๋นตั๋วตี้ใจ๊เลี้ยงไก่นะครับ แต่ออกแบบเองนะครับเนาะ เพื่อตี้จังหวัดแป้ออกแบบ นี่ ป้ออุ๊ยแว่นก็ออกแบบต๋าทรงต๋าสี ต๋อนแรกมันก็บ่เข้านะครับ สุดท้ายก็คือเข้านะครับ ผึ้งโพรงนะครับเนาะ ตี้บ้านสันหูเอี้ยงนะครับ ตำบลแม่กาเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะครับ เลี้ยงผึ้งข้างบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นชันโรงนะครับเนาะ ต๋อนนี้ก็จัดเรียบร้อยนะครับ ไว้ข้างบ้านนะครับเนาะ ผสมผสานกับก๋านเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ